ตื่นแล้วค่ะทุกคนวันนี้กิ่งฟ้าไม่มีเดินทางนะคะ วันนี้เป็นวันที่แบบว่าถ้าเป็นภาษารถทัวร์เขาก็จะเรียกแบบว่ารถออฟนะคะทุกคนก็คือกิ่งฟ้าไม่มีตารางเดินทาง ก็คือแบบว่ามาถึงเมื่อเช้าประมาณตี 5นะคะเราก็จะรู้ว่าวันนี้เราไม่มีเดินทางก็คือรถออฟถ้าเป็นภาษาของแอร์โฮสเตสเขาจะเรียกว่า layover แต่ถ้าเป็นภาษาของรถทัวร์เขาก็จะเรียกว่ารถออฟไม่มีเดินทางนะคะ <laughs> นั่นก็คืนนี้กิ่งฟ้าก็เลยจะพาทุกคนมาทำเป็น One Night with me ชีวิตแอร์รถทัวร์แบบไม่มีเดินทางคืนนี้ทำอะไรบ้างก่อนนอน เพราะว่าพรุ่งนี้กิ่งฟ้ามีเดินทางเช้า 11:30 นะคะ ก็จะมีเวลาทั้งวันแล้วก็ทั้งคืน แล้วก็มีเวลาอีกตอนเช้าถึงประมาณ 10 โมงกิ่งฟ้าถึงจะแบบว่าเตรียมตัวทำงานนั่นเองนะคะ เอาไปด้วยเลยนะ
ไปแล้วออกเรียบร้อยแล้วค่ะ
<laughs> พูดได้เหรอพี่จีพูดได้เนาะอะไรเงี้ยก็อันนี้นะคะ
อุ้ย ลืมตัวเนาะ
น้องเขาก็หมดสัญญาแล้วนะคะ ทุกคนวันที่ 4 นี้เนาะก็จะแบบไม่มีใครแบกกล้องให้เราแล้ว เราก็ต้องไปเที่ยวคนเดียวตะลุยคนเดียวเอง อันนี้ก็จะเป็นแบบคลิปสุดท้ายของน้องเขาอ่ะมีอะไรจะพูดไหมกับผู้ชม
ไม่มีอ่ะไม่รู้ว่าพูดอะไรแล้วอ่ะ
ไม่มี หรออำลาหน่อยสิแบบ
เฮ้ยฉันพูดไม่ออกอ่ะฉันเหนื่อยเนาะ
เธอจะร้องไห้เหรอเธอจะไม่ได้อยู่ในกล้อง Kingfa star แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ร้องไห้ใช่
อันนี้คือเป็นคลิปสุดท้ายของน้องเบสนะคะทุกคน ไม่ได้ล่ำลา
แล้วก็กล้องก็พังแล้ว
<laughs>
อุ้ยนะ
ไม่ได้
หน้าฉันขาวมาก
ล่ำลาร้องไห้นะคะทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
หน้าฉันขาวมากเลยนะ เป็นรถฉันนะเนี่ยแต่ว่าใหม่
ฮะ หรอ
ข้างหน้าฉันใหม่แล้ว
อันนี้อะไรเหรอ
ฉันเบื่อคนขับแล้วคนขับไม่ยอมหลบให้ฉัน
ฮะ ส่วน อันนี้มาส่งน้องนะคะ อาจจะเป็นแบบเก็บไว้เป็นไดอารี่ที่ระลึกนะคะ เพราะว่าน้องเขาจะหยุดเดินทางแล้ว แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปอยู่ไหนนะคะ เพราะเขาติดฟูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> เฮ้ยไปดูข้างบนปะไปดูข้างบนหน่อย
น้องพาเดินขึ้นไปบนใช่ไหม
ใช่เราก็แบบ มาเก็บแบบความทรงจำอะไรอย่างเงี้ย ครั้งหนึ่งในชีวิต
รถฉันที่ฉันไปเที่ยวชายแล้วเนาะไป
ไหน เที่ยวสุดท้ายหรอ VIP เที่ยวสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่มีเที่ยวชายของฉันแล้ว
ดูหน้าก่อนยังไม่ได้แต่งหน้าเลย one night with me ดูสิ อันนี้เดินเนาะ
ฉ่ำ ฉ่ำมากแอร์ไม่เปิดเลยเนาะ
ลิขสิทธิ์จะลงหรือเปล่าแต่สตาร์ทเครื่องแล้วนะ
นี่รถคันนี้เหรอรถนู่น
ไหนอุ๊ยตายแล้วมีผู้ด้วยข้างหลังเนาะ
ประตูเปิดไม่ได้มากอ๋อ
อะไรนะ
ห้องน้ำ
ร้อนเหรอ
ร้อนมากจ้ะ
อุ๊ย ข้างหลังก็ห้องสวิตเนาะ
ใช่
อืม ต้องไปแต่งหน้าอีกนะเนี่ยคือแบบ คิดก่อนว่าจะออกไปที่หมอชิดไหม เสียงรถดังมาก ยังไงดี อืไปแต่งหน้าดีกว่า
สวยเนาะ
One night with me
เขาจัดรถออกแต่งหน้าเลยนะ
One night with me นะ เราไม่มีเดินทางแต่ว่าเราจะแต่งหน้านอน ก็คืออาบน้ำดีไหม แต่ปากนี่ซีดมาก ซีดแบบสุดๆเลย
อืม
รีบใช้ของตัวนี้นะคะทุกคนเวลาวิ่งเช้านี่แบบคือทนมากคือแบบ
ยอมรับแล้ว อีนี่ตอแหลยิ่งกว่าอีนี่ตอแหลยิ่งกว่า
ไม่นะ ตอแหล เฮ้ย
อะไรหรอ
ดูค่อนข้างจะเลยตอแหล
เป็นคนที่ชอบหมีอยู่แล้วไงก็เลยแบบเออกระเป๋าตังค์ใส่อาหารกลมกล่อม
มันไม่ได้ชอบสไตล์นี้ เยอะไม่ชอบคนสไตล์
มันชอบหมดแหละถ้าแซวนั่นไหนมันชอบหมดแหละ
หลอกเลย
เดี๋ยวเรามาพูดถึง วันว่างของเราดีกว่าเนาะแต่ละวันนี้คือเราจะไม่มี plan ชีวิตเป็นของตัวเองนะคะทุกคนคือแบบถ้าไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยกิ่งฟ้าก็จะ plan ไว้เลยว่าพรุ่งนี้ฉันไปถึงฉันจะทำอะไรบ้างแล้วก็ไปเที่ยวไหน อะไรแบบนี้นะทุกคนคือแบบเราต้องวางแผนชีวิตการใช้ชีวิตของเราก่อน เพราะว่าทำงานอย่างเงี้ยคือแบบว่าเวลาเราจะไม่ค่อยตรงกับชีวิตประจำวันของเราสักเท่าไรเหมือนบางทีกิ่งฟ้าทำงานวิ่งเช้าบ้างกลางคืนบ้างหรือว่าวิ่ง แบบ เขาเรียกว่าอะไร full time คือแบบทั้งกลางวันทั้งกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยคือเวลาจะน้อยมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบว่าจัดแจงชีวิตของตัวเองให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมีตารางงานของตัวเองว่าวันนี้ฉันจะทำอะไรบ้างพรุ่งนี้ฉันจะทำอะไรบ้างการเป็นแอร์รถทัวร์นี้ก็คือแบบเวลาส่วนตัวก็ หายไปบ้างหรือว่ามีเวลาส่วนตัวบ้างส่วนมากเวลาส่วนตัวของเราส่วนมากก็จะแบบออกไปเที่ยวคาเฟหรือว่าไปเที่ยวธรรมชาติอย่างเงี้ยก็มีเวลาเหมือนกันนะพกอะไรบ้างอุ๊ย แค่นี้ก็พอเนาะ5วิ
สัมภาษณ์คือแบบ สัมภาษณ์กันนะ
ดำน้ำได้
คือแบบ แต่แต่ วันนี้ แต่แต่วันนี้ต่อ
อุ๊ยแม่มุมนี้สวยมากขึ้นแสงมาก
กูขำ
<laughs>
ต้องถอยออกต้องถอยออก โอ้
ดูหน้าน้องสมโอเขาด้วยสิ
มันมีบทอะไรบ้าง
ว้าว
โอ้ย
สวยมาก
เออแต่ว่ากล้องมันสวยเนาะ
สวยมาก
ดำ
<laughs>
มันมีบทอะไรบ้าง
วันนี้นะคะทุกคนก็มาเจอกับน้องส้มโอ สาวเชียงของนะคะวันนี้เราก็แบบว่าไม่มีเดินทางนะคะทุกคนก็นอนด้วยกันนี่แหละเราก็ไม่ได้ไปไหนเนาะชีวิต
ใช่ค่ะ
<laughs> ชีวิตแอร์รถทัวร์เราก็จะอยู่แบบนี้นะคะก็จะเล่นอยู่ในห้องนอนห้องพักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนี้เราไม่ได้ไปไหนเนาะ
ไม่ได้ไปไหนคะพักผ่อน
พักผ่อนชิลๆมากนะคะทุกคน อืม
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
ฟ้าเสียตัวฟ้าจะต้องได้เป็นแอร์ อืมวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนก็จะขอตัว
ไปพักผ่อนนะคะ
พักผ่อนหลับฝันดีนะคะ ถ้ามีอะไรคอมเมนต์ถามได้
Goodbye
Goodbye
ไม่
Good night
<laughs>